สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเป็นคันนี้นะคะ ฮีโน่เมก้า Jo7E 210 แรง เป็นสีขาวมุกชมพูนะคะ คันนี้ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ มีหมวก มีกระเช้านะคะ มีด้านบนก็จะมีเป็นแตรด่วนนะคะ แตรด่วน สองคู่นะคะ กันชนย้ำหมุดตียื่นนะคะ คันนี้ยังว่างยังโสดอยู่นะคะ ยังไม่มีเจ้าของ มาดูตัวจริงได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้เลย จะเป็นหัวตอนเดียวนะคะคันนี้ ราคาไม่แพงนะคะ ก็6ปลายๆนะคะ สเปคกระบะก็3เมตร80นะคะ เป็นดัมสีตันแกนใหญ่ เสา85 ฝาข้าง50 ด้านแนง3ไม้นะคะ ดูภายในนะคะ ภายในเบาะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน VIP พื้นเหยียบก็เป็น VIP นะคะ ภายในจะเป็นภายในดำนะคะ ตัวใหม่นะคะ ภายในดำสวยๆเลยทำความสะอาด แล้วลูกค้าพร้อมรับกลับบ้านได้เลยนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ยางก็เป็นยาง 8.25 ขอบ 16 นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 6 เส้นเลยนะคะ ท่อเป็นแฝด3นะคะ แหนบก็เสริมให้พร้อมใช้งานนะคะ คัสซีก็สวยๆเลยนะคะคัสซีเป็นคัสซีนอกนะคะ คัสซีใหญ่ๆ ลายก็จะตัดด้วย สีเขียวสีฟ้านะคะ สีชมพู ลายหลังดำนะคะ ก็จะเป็นลายโงกุลนะคะ สวยๆแบบนี้ยังว่างยังโสดอยู่นะคะ ยังไม่มีเจ้าของ มาทดลองขับได้เลยนะคะ อู่เปิดทุกวัน พิกัดอู่อยู่ที่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ โทรสอบถามก่อนได้นะคะ 0879612202 อีกเบอร์ก็ 0801607789 นะคะ มีหลายรุ่นให้เลือกชมนะคะ มีหัวลากคัสซีแล้วก็มีเป็นรถพร้อมใช้งานก็มีนะคะ ให้ลูกค้าเลือกชม ดูภายในฝั่งคนนั่งนะคะ นี่ ภายในดำก็สวยๆเลย ข้างประตู คัดมาให้สวยๆเลยนะคะ มีแตรด่วนด้วยนะคะคันนี้ แต่งไว้หล่อๆเลย จะให้ดู เต็มๆนะคะ นี่ สนใจมาดูได้เลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ